สายแล้วสายแล้วโอ้ยมาช้างเลยเนี่ยเขาจะลงเหมืองเนี่ยเอ้ยนมไปหยิบเครื่องมือโอเคครับผมโอ้เครื่องมือมีเดียวเคลียร์อยู่เอาล่ะจำได้ไหมเราลงเหมืองเพื่ออะไรไปหาแร่ไปหาแร่ไปหาแร่นั่นแหละเยี่ยมมากเอาล่ะวันนี้เบิร์ดแร่1วันจะขุดแล้วก็ขุดนะวันนี้เหมืองของฉันให้ขุดทุกอย่างเลยปาเพื่อน let's go ไปดีกว่าไปก่อนเลยนึงสักครู่เอาเขาไปหมดแล้วไม่ไปเหรอวันนึงครับผมกำลังงงอยู่ก็คือเหมืองแร่เนี่ยสามารถขุดทุกอย่างใช่ไหมใช่แล้วทำอะไรก็ได้เลยโอ้ย แล้วผมเอาทั้งเหมืองได้ไหมก็แล้วแต่ทำได้นะ <laughs> เกมได้เราจะบอกให้ทำได้ดิโอ้ยดูถูกนะโอเคก็แต่ลุงไม่ลงต่อโอ้ยลงกับแกแล้วนะโอเคครับผมแล้วนั่นใครเอ้ยนี่มันในคุกเนี่ยเฮ้ยหมดแล้ววะเฮ้ยขอโทษพี่ไม่ยุ่งเอาล่ะลงไปที่เหมืองแล้วก็แต่ทำไมพี่ไม่ไปลงไปอ่ะ ทางเราทางไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันลงนี่ได้เหรอโอเคตอนเป็นทอยก็ยังโอเคอยู่แล้ววะ โอเคโยนไปฟิวคลามเดี๋ยวไปโอ้ และยูเรเนียมเจ๋ง เอาล่ะวันนี้เราอยากจะทำอะไรดี เอาล่ะขุดชิวๆเหมือนจะเหมาหมุนเมืองไหมเนี่ย เอาดีไหมนะน่าสนใจดีเอาล่ะมาขุดดีกว่าแต่ที่ขุดนี่มัน เจอใครจะได้ขุดมาก็แย่แล้วแหละมันไม่มีอะไรนะหน้าเลย ทำที่ขุดใหม่ดีเฮ้ยใช่ถ้าเราถึงนึกถึงการเจาะสว่านแล้วก็การที่เราพุ่งตรงทะยานได้เฮ้ยเราทำสว่านดีกว่า เอาล่ะอันนี้ใช้พลังของ พลังของพระเจ้านะนะดิวไหนทำสว่านทำยังไงเอ่ยตอนแรกต้องมีกล่องคราฟก่อนโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้กล่องคราฟไม่มีโอเคกล่องคราฟมาเพิ่มมาเลยดีกว่ามาเริ่มที่ดิวแรกโอเคเริ่มส่วนกลางก่อนเอ้าส่วนกลางงี้โอเคแล้วส่วนต่อไป โอเคอันนี้ใช้2อันเนาะปึ๊บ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 มาสว่านแรกของเราต่อไปสุดท้ายเป็น ที่จับที่ถือต่อไปคือหัวสว่านไหนสิฮึบมาทีนี้กลายเป็นสว่านเรียบร้อยฮึบโอเค โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะปกติมันเราถือที่ขุดใช่ไหมนี่กลายเป็นสว่านเลยเอ้ยเจ๋งในความสามารถมันนะนี่ฮึบโอ้ พระเจ้าขุดนี้ได้เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ๋งอันนี้ขุดสบายแล้วอ่ะดีแล้วก็มีความสามารถเกรดใช่ไหมมีจากนี่ไงเป็นเหล็กด้วยแต่ต้องโอ้โหเผาเหล็ก <laughs> หน้าในชั้นหน้าตอนบ่ายๆคือขุดไม่ทันโอเค แต่มันจะพังแล้วอ่ะเอ้ยเอาล่ะเดี๋ยว ซ้ายขวาถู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 เรียบร้อยโอเคนี้ก็มีเป็นพังแล้วโอ้ยอย่างโกงเลยเอาล่ะเอามาขุดแร่ดีกว่านะมาขุดแร่บ้างเนี่ย โอ้ยขุดได้ทุกอย่างมาเนี่ยเฮ้ยอะบอเอ้ยโอ้ยโอ้ยแหละเร็วอยู่เร็วอยู่แต่นี่ขุดจะเร็วกว่าเอ้ยแต่ว่าเรื่องการขุดทะลุทะลวงแล้วก็ไว้ใจเลยเอาล่ะตรงนี้ดีกว่าลองดิ เอาล่ะ ทะลวงทะลวงทะลวงโอ้โห โอ้ยสบายเป็นไงโหโอ้ โหยเราเรื่องขุดอย่างนี้ ทีนี้ก็สบายโหเฮ้ยถ้าลงขุดไปเจอเพชรเนี่ยสบายเลยเราอัปเกรดดีกว่าให้กลายเป็นเหล็กจะได้แบบว่าขุดเร็วขึ้นอันนี้ มันอันนี้มันไม่เกี่ยวก็ไม่ใช้ได้แย่ละแต่เป็นการขุดทะลุเหมือนปกติก็โอเคอยู่ไม่แย่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ที่ Y 46เว้ยต้องลดลงกว่านี้เหรอได้เลยสว่านนี้พร้อมแล้วแต่ว่าต้องมีเหล็กก่อนเหล็กที่ต้องใช้บ้างเนี่ยขอดูดิต้องมีบล็อกเหล็กด้วยเหรอฮะ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดแต่ต้องมีบล็อกเหล็กโอ้โหบล็อกเหล็กด้วย น่าจะต้องใช้เหล็กประมาณ ไม่น่าเยอะแต่ต้องเยอะหน่อยแล้วมันเยอะไหมวะก็เยอะแหละนะโอเค โอเคโอ้เอาละพอโน้มครับผมมันไปทางไหนอะซ้ายขวาไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเมื่อกี้เห็นนูบแต่รอสักครู่นะ เฮ้ยอัปเกรดสว่านก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันนะอัปเกรดค่อยๆความโหดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อะไรสว่านไม่เข้าใจเลยไม่ต้องเข้าใจเลยนะ ไอ้นูบเฮ้ยอะไรอย่ามายุ่งนะ เอาอะไรนูบเฮ้ยนายชอบไม่แย่งของฉันตลอดเลยไม่แย่งกันนะเอางี้ไม่แข่งดีกว่าฉันทำให้คุณที่โหดที่สุดในโลกบอกให้นะบอกเอ็นช้าเราสุดยอดสุดยอดเลยเดี๋ยวให้ยืมนะเอ้ยจริงเหรอ แล้วทำอะไรอ่ะฉันเหรอเนี่ยฮะ สว่าน <laughs> ตลกจังเลยไว้กระจอกเฮ้ย นี่ดูถูกเหรอเฮ้ยไม่ดูถูกเขาเรียกว่ามัน <laughs> ดูถูกเลยนะจำไว้เลยนุ๊บฉันจะทำแบบ สว่านที่คนสุดโลกให้โอ้ขี้โมยละเฮ้ย ขี้โมยระวังทำได้เพื่อนนะจุ๊บจุ๊บไม่ต้องเลยได้เลยทำให้ดู ว่าการที่ มีสว่านนั้นมันดียังไงเอาละขุดขุดขุด โคตรสบายโอ้แต่อะไรเนี่ยโอ้โหสภาพมีโอ้ยมี <laughs> shovel ไม่ชอบเลยเอาล่ะจะลงลึกยังไงนะลงลึกยังไงดีเฮ้ยกับล่วงเฮ้ยโอ้ยมีลาวาด้วยเหรอตกใจมาเลยโอเค เอาละทีนี้แล้วขุดลงได้ไหมเนี่ย ขุดลงไม่ได้ต้องได้แต่3 คูณ 3นี่เดียว โอเคใช่อยู่ที่อยู่เอาล่ะมาอัปเกรดดีกว่า ด้วยความแบบของเราเผาไปเลย เหล็กปึ๊บ แต่ต้องอัปเกรดใช่ไหมโอเค ต้องทำอะไรสักครู่นะมีกล่องครับแล้วก็มีเอาละแกอันนึงโอเคมาเอาละแกอันนึงทีนี้ทำบล็อกอันนึงใช่ไหมบล็อกอันนึงโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่อยู่ที่อยู่แม่เผาไวไว โอเคบล็อกอันนึงเนาะปึ๊บมาเลยพี่อันแรกดีกว่าอันแรกนี้รู้สึกว่าเป็นประมาณนี้ใช่ปะนี่ไงหัวสว่าน ต่อไปก็จะเป็นเหล็ก สี่ด้านนี้ปึ๊บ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  สองอันโอเค ต่อไปอันนึงอะไรวะจำไม่ได้ <laughs> โอเคมีอะไรอีกแต่คุณนะ รู้สึกเราขาดอะไรขาดนี้ปะฮึบนี่ไงครบแล้วใช่ไหม ก็ใช่ป่ะเหลือนี่หนึ่งฮึบโอเค กลายเป็นสว่านเหล็กเป็นที่เรียบร้อย <laughs> หรือเปล่าโอ้ยได้ต้องได้ดิเฮ้ยโอเคแล้วสว่านเหล็กนี่แหละโอ้ยไหนซิเฮ้ยอย่างเท่อะต่อไปก็เป็นสว่านทองแล้วก็สว่านเพชรเฮ้ยจะเจอเพชรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเคต้องเจอนะ เอาล่ะของเราไหนลองที่สว่านเหล็ก โอ้เร็วขึ้นเยอะเลยโคตรเร็ว โอ้ โอ้เร็วมาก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 โคตรเร็วโอ้ยทีนี้แหละน่าจะขุดลงสวรรค์ได้เลยเอ้ยเอาล่ะทีนี้ก็มามันเป็นนี่ว่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่านี้ก็ไม่เป็นพังแล้วสวย ทีนี้แหละเราจะลงไปเลยเฮ้ยลงไปไหนเพื่อนเฮ้ยไม่บอกหรอกไม่บอกบอกก็รู้ดิ โอเคคงไม่เจอลาวานะเอาล่ะลงไปที่ y โอ้ y 10 y 14ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นดีกว่าไม่รู้แหละฉันจะเป็นคนที่คนสนุกได้เลยฮึบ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  โอเคประมาณ10กันโอเคมาเดี๋ยวเวลาลูกพ่ออย่าเฮ้ยขุดเลยโฮ้ยเอาล่ะขอเพชรเบิ่มเบิ่มได้ไหม อะไรแร่รู้ ไม่ขุดไม่ใช้เอ้ยแร่รู้ไม่ขุดไม่ใช้ไม่ใช้ หนีเลยหนี หนีเลยหนีเลย โอ้โหโอ้แร่ก็เยอะเกินไม่เอาจะเอาเพชรโอ้ยเยอะไปละเอ้ยหักเลี้ยวซอกหักเลยหักเลี้ยวเลี้ยวหักเลี้ยว หักเลี้ยวหักเลี้ยวโอ้โหเจออะไรไม่รู้ไม่ใช่เพชร ไม่เอาเลยโอ้เฮ้ยขอเพชรได้ไหมทองก็ได้เพชรได้แล้วมีทองก่อนแต่เจอยากแท้สว่านนี้ ถึงดีก็จริงแต่ว่าโอ้โหถ้ามันเจอที่ขุดยากก็ขุดไม่ได้แย่แล้วเวลาพีช โอเคมาใหม่ไม่ได้ใช้ ปึ๊บปึ๊บแต่ก็คนมากยังมีกัน เฮ้ยจะฮึบเฮ้ย โอ้ยโอ้ยจะไปแล้วโอ้ยสวยเยี่ยม ได้เพชรแล้วครับโอเคเพชรนี่ต้องใช้บ้างเนี่ยต้องใช่แน่เลยต้องมีโห4-5 เม็ด โอ้ยทำไงเนี่ยเราต้องเอาละเล่น speed ดีกว่าเอาละเล่น speed โอ้ย ยาย มาดิเว้ยเพชรเอาเพชรไปตู้โอ้ยทองนี่แหละสวย โอ้ยเริ่มเต็มตัว โอ้ยเอามาโอ้ย speed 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 โอ้ยโอ้ยเพชรสวยโอ้ยเย็ดเคอะไรนี่เนี่ยนี่สิ่งที่ใช่ เนี่ยสิ่งที่ใช่ ไอ้โหอยากเข้ามา โอ้ โหเอาเพชรมาให้ตู้ เล่น speed แล้ว เจอได้แร่ไม่รู้ไม่อยากได้เลย จะปุ๊บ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  โอ้ โอ้พอบอกเอ้ยมันเริ่มมาแล้วเริ่มใช้พลังงานมาไปเราสึกว่าเข้ากันไม่ได้ ปุ๊บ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  โอ้ยอันเนี้ยโอ้ยจะเอาเพชร อีจะเอาเพชรเลยโอ้ย โอ้ย เริ่มไม่ใช่เบลาเริ่มเป็นลาวา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้ยหนีไปหนีไปจะเอาเพชรเว้ยเฮ้ยจะเอาเกะให้หนำใจเลยขุดยากเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ stone มันเป็น monster stone ไอ้พวกเฮ้ยโอ้ย emerald ดีเลย เขียนสวยเอาละจะต้องเพชรได้เลยยาย เฮ้ยช้างเลยนะช้าเลย ขุดทั้งคืนเลย นี่เพื่อนที่ของฉัน ultimate ที่ขุดยังไงล่ะจริงเหรอจริงดูกล่องนี่เพื่อนกล่องเหรอโอ้ โห fortune 5เหรอเป็นไงไม่แคมได้เลยฟี่ไม่ช้าเลยอะไรวะเดี๋ยวต่อยเลยต่อยแล้วว่าขอยืมหน่อยยืมอะไรอะฮะเฮ้ยขอยืมของให้กันได้นะจ๊ะไม่เอาเลยไม่เอาเว้ยเอาละทีนี้มาอัปเกรดดีกว่ามา อัปเกรดกันเป็นทองดีกว่าฮึบ มาเริ่มจะส่วนนี้2อัน ฮึบปึ๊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 บ มาโอเคแล้วก็ต่อไปแล้วก็ส่วนตรงนี้พอทองหนึ่งเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่บอกบอกก็รู้ดิ บอกก็รู้ดิวะเฮ้ย โอเคอันนี้2อันเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เหลือหัวสว่านต้องใช้ไอ้เรานังไอ้โกนังเก็ตอีกโถเอ้ยใช้อะไรเยอะเลย โอเคต่อไปเหลืออีกส่วนนึงเปล่า ส่วนตรงไหนอะส่วนที่ว่ามันต้องใช้นี่ไงโอเค สว่านทองคำมาแล้วปึ๊บเป็นยังไงเฮ้ยเท่ยังเลยอ่ะเป็นไงเท่ล่ะต่อไปเอ้ยเฮ้ยต่อไปเหรอนี่ไงเอาเก็บเป็นเพชรต่อเพชรต้องใช้นี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจำได้หมดแล้วนะฮึบแล้วก็ เป็นฮึบปึ๊บนี่หัวเป็นสว่านเพชรแล้วก็ต่อไปก็คือ ไอ้นี่2อันนะ2อัน ต่อไปก็เป็นฐานนี่อันหนึ่ง เฮ้ยเราจังเลยใจเย็นนะเพื่อนนะไม่เย็นแล้วเว้ยขามเลยสว่านเพชรมาแล้วหุ้ยเป็นไงเฮ้ยบ้านะนั่นสว่านเพชรแน่นอนต่อไปแต่ต้องทำสิ่งต่อไปก็คือ obsidian ต้องใช้อะไรเนี่ยต้องใช้โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเดี๋ยวมานึงเฮ้ยไปไหน อ๋อสว่านเพชรกันแล้วเว้ยเดี๋ยวมึงลาวารู้สึกว่าท่านยังอย่างนี้อยู่เราโอเค นี่ฉุดเลยวางเลย เราวางนี้แล้วก็ค่อยขุดกัน ฮึบ อึบมาลาวา ไปที่ไหนที่หนึ่งโอเคโหนานเลยอ่ะเอ้ย เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บสว่างก็ยังช้าอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังเอ้ยแต่ก็เท่นะสว่านเพชรเลย โอเคเชื่อมาเท่าไหร่น่าจะมาสัก10ก้อนเนาะโอเคแป๊บนึง ต้องเร่ง speed แล้วเอาละประมาณนี้แล้วกัน24ก้อนเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวแล้วเนี่ยพลังของสว่านเพชรต่อไปอะไรกันสว่าน obsidian เฮ้ยเยอะจังเลยเว้ยหลายขั้นจังเลยเยอะชั้นอีกนะเนี่ยแน่นอนเอาละต่อไปมาเลยดีกว่าใครขั้นนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยง่ายนี่ว่ะเฮ้ยนี่ก็อีก2อันเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเนี่ยเฮ้ยไม่พอไม่พอพอดิเว้ยมันต้องพอเลยนะไม่พอไม่พอโอเคพอโอ้ยพออยู่เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงโอเคนี่คือสว่าน obsidian อะไรทีนี้โอ้เพียงชัดเรียบร้อยทีนี้แหละมันคือสว่านเรืองแสงของจริงเฮ้ยบ้าเลยเขาต้องคนสเปคกันดินี่สเปคฮะ fortune 10บ้าเปล่าไม่ได้บ้าเอาเราไปลองดีกว่าลองดูอ่ะนี่ไงโอ้โห เฮ้ยสุดยอดโอ้โห มันสว่านนี่ขุดทุกอย่างจริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งฝังเหมืองนะโอ้โหพังวันนี้ไม่สนเฮ้ยใครจะเดือดทีมาหยุดแล้วเว้ยสว่านไม่รู้พ่อจอดทะลวงสู่สวรรค์เลย